ไม่อยากให้มันมาอยู่เนี่ยมันจะเยี่ยวเยี่ยวแล้วมีกลิ่นรู้ไหมล่ะ ไอ้ทีแรกเขากลัวว่าไอ้เราขังไว้เขาไม่กล้ากวนเห็นไหม
เออ
พอคนจับแล้วเขาทำตาหยีกลัวจะว่าพอยุไหนก็อาจจะบุกดันใหญ่เลย
แฟนมันก็กินข้าวอย่างเงี้ย
คือเล่นก่อนเล่นก่อน เล่นก่อนเดี๋ยวเล่นก่อน ทำเป็นซ่าจะทันมันไม่ได้ตัวอย่างกับหมูกันถู ทำเอาดุน
ไปไหนมานี่
หนูสู้ด้วยหนูสู้ด้วย สู้มาเดี๋ยวจมูกมึงอะไร
จะจมูกพัง
จมูกมึงอะไร ทำเป็นซ่าจะทันมันไหมอ่ะ กูเห็นมันนั่งเห่านั่งหอนอยู่นั่นแหละ20ตัวไม่ได้สักตัว จมูกมือแหละเดี๋ยวบานอีกแล้ว จมูกมือจะบาน เอา
ก็ได้
หนูสู้นะ เหมือนที่เราจับไอ้หนูแผงใหญ่ๆอ่ะตัวเท่าขาเท่าแขนเนี่ย เราไปนั่นเราเล่นมันนะมันขู่ด้วย สู้ใหญ่
โอ้
สู้หนัก
ทะเลาะกันเหรอวะ
แล้วก็ทั้งสู้ทั้งอะไรด้วยนะ ทั้งสู้ทั้ง
เฮ้ย
ไม่ใช่ไอ้ที่แรกเขามาดมอยู่นานแล้วเขาไม่กล้าไปนั่นเอาไปก็ได้เลยนะ
อะไรอ่ะ เอา
ไม่ใช่จมูกมันแหละมันจะบานไง
เออ เดี๋ยวพอเวลามันออกมาวิ่งหนีใช่ไหม
มันไม่วิ่งหนีนะมันนั่งให้กัดเลย พูดถึงจมูกยี่แหลมอะจมูกหนูมันแหลมกว่าจมูกมันได้จะมีเลือด
โดนเหล็กอะ
ไม่ใช่ มันขู่มันจะเล่นมันเนี่ยหนูมันจะกัดจะสู้มันหนูสู้เลย
ตัวใหญ่เนี่ย เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป
โอ้โห
ไม่เห็นเหรอปล่อยตัวเหี้ย
เฮ้ยปล่อยได้ปะ
ไปดีนะอย่าไปให้รถทับเราวิ่งเข้าถนนรถเหยียบตบเลยเหี้ย
ถ้าฉันปล่อย เฮ้ย ถ้าฉันปล่อยนั้นก็ไม่ว่าหรอกไปปล่อยหน้าหลังบ้านด้วยห้องแถวนู้นนะอย่าปล่อยแถวนี้ อยู่ไหนมันก็มาเหมือนเดิมนะฮะ
เฮ้ยไปตลาดเหรอ
ไปยังไงเผากลางถอด
ไปไหนเนี่ย ไม่ได้ไปตลาด
เผากลางถอดที่ข้างพิงตู้
ทำอะไรอ่ะ
กากบาทมันแตก
อ๋อ นี่อะไรไลฟ์สดอยู่นะ
ลง YouTube ลง YouTube
ไหนวะลงยูทูบ
อย่างนี้นะให้ลงอยู่
หมาทะเลาะกับหนู
โอ้วันนี้เขาไม่กล้ากินเลยเรากินของกินดีเลยเขายังไม่กินดี
ทำอะไรนะครับ
เพราะว่าเวลาเขานั่นเขา
กัด หนูกัดดังครับ
บอกแล้วล่ะงั้นก็กินเลยบอกแล้วเหมือนเราสามคน ต้องให้บอกไม่ได้
เอาเลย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  สู้เขาสู้เขา
ไม่มีปัญญา
เออ เอาเลยเอาเลยเออเออ
เย็นนี้ก็ไม่รู้
เออ
เหมือนต้มไก่
เดี๋ยวฟันมันนะ
เอาเนี่ย
ฟันมันคมเนี่ยอะไรที่ล่อจมูกมึงทีเดียวอิ่ม
ดูจมูกก่อนนะดูจมูกก่อนนี่จมูกก่อน จมูกก่อนดูจมูกก่อน ดูดังก่อนดูดังก่อน
ถ้าหมาบ้านเรานะหมาบ้านนะมันจะคาบไปเลยทั้งกรงเลยนะ
ดูดังก่อน
กัดกัดเล่นแบบแต่ไม่ได้กินหนูหรอก เห็นไล่จังแต่ไม่เคยได้นั่นเลย
โอ้โห
เดี๋ยว อาหารก่อนเคี้ยวอาหารก่อนโอ้ไม่สนโอ้
ไม่สนอยู่
เชื่อว่ะ โอ้กำลังเพลินกำลังเพลินเดี๋ยวก่อนเอาเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้
เรียบร้อยเรียบร้อย
กำลังเพลินกำลังเพลิน แย่มันจนมันขู่อะดูหมด โอ้โหยืนได้เลยอะความสู้ แต่ถ้าอย่างเงี้ย มันเล่นจนตายหรือกัดจนตายก็ได้นะ เพราะ มันไม่เคยเจอสัตว์ไม่เคยเจอกันเนี่ยเนาะ ทายได้ยังเสีย บ่มีผู้ใดว่าแต่คือว่าไอ้มันเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมชาติ นั่นเห็นไหม เดี๋ยวไอ้นั่นจะทิ่มตาบอดมึงไอ้นั่นมันอะสลักมันอะ เอา
เลยกัดเลยเออสุดยอดไปเลย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่ได้
เฮ้ยไหน เอาเลยเลย ย้ำ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยลูกเอาเลย เดี๋ยวเรียบร้อย เจ๋งมากเจ๋งมากสุดยอดสุดยอดมารับรางวัลนะ รับรางวัล
เล่นใส่ที่เปิดอ้าซ่าไอ้ที่หลุดมา
รางวัล เก่งมากเก่งมากลูก
เหลือครึ่งนึง แต่นี่มันเลือดมาดิครับมันตายมันก็อ้าอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้เปิดอย่างนี้เลยนะ มันเป็นจริงไงมันนิ่มไงมันก็เหลือครึ่งตัวเลยครับมันจะออกมันก็ คุณดู ออกมาครึ่งตัวอีกแบบงับเลย อ้าวดูไอ้นั่นดิ
นั่นแหละ
เฮ้ยไอ้อย่างนั้นไม่น่าเลยเฮ้ยอย่างนั้นดูเขาจะว่างั้นนี่อ๋อคือว่าแบบธรรมชาติแต่นี่ในพื้นปูน
ธรรมชาติ
เนี่ย มันจะเล่นจนแบบมันเบื่อ เล่นจนกระดูกไม่เหลือเลย งับที่